เทพที่ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเซต Devourer เซตกันนะครับผมว่าหายังไง craft ยังไง แล้วก็อัปเกรดขึ้น tier ยังไงนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้เพจ gaz0k นะครับได้เปิดบริการขายเงินเวนนะครับขายไอเทมต่างๆในเกม Project Slayer แล้วนะครับผมสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเลยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมในคลิปนี้ได้พูดถึงเซต Devourer หรือว่าอีกเซตหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดต 1.5 สำหรับ End Game กันนะครับโอเคนะครับซึ่งเซต Devourer นะครับผมก็จะมีตั้งแต่อาวุธไปยันของสวมใส่เลยนั่นเองนะครับงั้นพูดถึงจุดซื้ออาวุธก่อนแล้วกันนะครับจริงๆมันก็อยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับเซต Devourer ก็มาตรงรถม้านะครับแล้วก็ไปที่ Devourer จอตรงนี้นะครับพอว่ามาเสร็จนะครับผมมันจะมี NPC อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ NPC ที่มีผ้าปิดตาตรงนี้นะครับก็วิ่งไปนะครับก็มีของ อาวุธขายหมดเลยนะครับทั่งก็อยู่ตรงนี้ที่เดียวจบเลยสำหรับ Devourer นะครับก็มันจะมีตั้งแต่ดาบคาตาน่านะครับผมแล้วก็ เคียวนะครับแล้วก็พัดนะครับซึ่งเริ่มจากคาตาน่าก่อนแล้วกันนะครับคาตาน่านะครับผมมันจะใช้เงินเนี่ย150,000 เวนแล้วก็ใช้แร่อ10ชิ้นนะครับแล้วก็ใช้ดาบปานที่เราไปลงดัน point เพื่อแลกนะครับผมอันนี้คือต้องย้ำนิดนึงครับว่าเป็นไอ้ดาบปานที่เราเนี่ยแลกมาโดยใช้ดัน point นะครับผมไม่ใช่ดาบปานทั่วไปที่เราตามแบบนั้นเป็นดาบปานที่เราใช้ point แลกมาในดัน point นะครับผมตามนี้นะครับซึ่งของ Devourer เนี่ยมันจะใช้ดาบปานอัปเกรดของแมลงของไฟแล้วก็อัศนีนะครับทั้งหมดเนี่ย3ชิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคาตาน่า Devourer นะครับต่อมาก็คือเคียว Devourer นะครับเคียว Devourer นะครับผมจะต้องใช้เงิน 150,000 เวนแล้วก็แร่อเนี่ย10ชิ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอเทมที่ต้องใช้อีกอันนึงก็คือเป็นไอเทมที่ drop จากมูเกนเทนนะครับเป็นเคียวกระดูกกันนะครับผมที่เขาเรียกกันว่าเคียวกระดูกนะครับก็คืออันนี้นะครับนี่สครูอันนี้นะครับก็ drop จากมูเกนเทน 3% นะครับอันนี้คือสลับเคียวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือพัดนะครับผม วอลแฟน Devourer นะครับซึ่งใช้ไอเทม อีกอันหนึ่งก็คือนี่นะครับเป็นวอลแฟนโอกาส drop จากกล่องที่5 1%นะครับแล้วก็ใช้เงิน 150,000 เวนแล้วก็ใช้ไดออเนี่ย10ชิ้นตามนี้นะครับสำหรับอาวุธนะครับแล้วก็จะมีของสวมใส่อีกนะครับผมสำหรับเซต Devourer นะครับก็ Devourer จะมีของสวมใส่ทั้งหมดนะครับ3ชิ้นเช่นกันนะครับก็คือกางเกงไอ้กางเกงคือ drop จากมูเกนเทนนะครับ แล้วก็มีเสื้อนะครับ drop จากมูเกนเทนเช่นกันนะครับ แล้วก็มีหน้ากากนะครับ drop จากกล่อง tier 5โอกาส drop 0.5% นะครับซึ่งมูเกนเทนนะครับถ้าพูดคร่าวๆจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วในช่องนะครับเพราะมันเป็นคลิปเก่านะครับสามารถไปดูได้แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันแต่ปัจจุบันเนี่ยมันปรับให้เล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับก็คือมูเกนเทนจะมาทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมไป warp ที่รถม้าตรงมูเกนเทน station เพื่อลงมูเกนเทนได้เลยนะครับก็มันจะมีโอกาส drop ตอนจบเกมหรือว่าตอนผ่านเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่ผ่านก็ต้องรอลงใหม่แต่ตามนี้นะครับโอเคนะครับผมเรื่องอาวุธครบหมดแล้วของครบหมดแล้วแล้วก็การขึ้น tier ของ ไอเทม Devourer ยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยคือเราต้องมาดูในส่วนของอาวุธที่เราแลกมาก่อนนะครับ มันจะมีขวาล่างตรงเนี้ย มันจะบอกนะครับว่าไอเทมเป็นเลือดที่ตัดทิ้งไปหลักๆก็คือมีเรื่องของบัตรแล้วก็ tier นะครับ คือถ้าเราแลกมาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น tier 0นะเราต้องอัพขึ้น tier 1 tier 2 tier 3เองนะครับผมโดยใช้ค่าบัตรนะครับเป็นปัจจัยหลักในการอัปเกรดขึ้นขั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะใช้ไอเทม material ต่างๆ ตาม request ของไอเทมชิ้นนั้นไปนะครับผมอ่ะตามนี้นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือในการขึ้นขั้นของอาวุธ Devourer เนี่ยหลักๆคือใช้เงินเวนนะครับ ก็หาจากการ ทำ quest ตีบอสต่างๆ นานาในเกมนะครับผมเพื่อหาเวนมานะครับ แล้วก็ใช้บัตรนะครับผมซึ่งบัตรหาจากไหนนะครับ หลายคนอาจจะงงมากๆว่า แล้วค่าบัตรล่ะพี่มันหาจากไหนค่าบัตรอยู่ตรงไหนก็ได้อะไรยังไงก็คือค่าบัตรในเกมนี้นะครับผมสามารถได้จากการฆ่าบอสฆ่า monster ฆ่า NPC ฆ่าทุกอย่างในเกมที่เราจะฆ่าได้นะครับผม ตามนี้สำหรับวิธีการหาค่าบัตรนะครับ ซึ่ง 1 ตัวจะได้ 1 บัตรถ้าตามทั่วไปนะครับผมแต่เราสามารถเพิ่ม หน่วยที่ได้รับเป็น 1 ตัวได้ 2 บัตรได้โดยการที่เรานะครับใส่ไอเทมของเซต Devourer นะครับ เพราะว่าไอเทมเซต Devourer เนี่ยมันมี perk ก็คือเพิ่มบัตร multiply นะครับ 30%จากกางเกง แล้วก็20%นะครับจาก หน้ากากแล้วก็อีก 50%นะครับจากชุดนะครับ ถ้าเราใส่นะครับผมมันก็จะทำให้มีค่าบัตร multiply เนี่ย 100%ทำให้การฆ่ามอน1ตัวเนี่ยได้แต้มมา 2 แต้มนะครับผมโอเคพอเรารู้ว่าค่าบัตรหาจากไหนแล้วนะครับผมมีเงินเวนแล้วเราก็มาสามารถมาอัพขั้นตรงที่ ผู้ชายปิดตาคนนี้ได้นะครับผมพอกดไปนะครับ คือถ้าเราไม่ผ่านเงื่อนไขหรือไม่ผ่าน requirement เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยต้องการบัตรเนี่ย10,000นะก็ต้องไปหาบัตร 10,000 มานะครับผมแล้วก็ในกรณีที่แบบว่าขึ้น tier 1 tier 2 tier 3เนี่ยก็ต้องใช้เงินแล้วก็บัตรเป็นฐาน แล้วก็อาจจะใช้ไอเทมอื่นๆนะครับผมที่drop จากดันนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อาจจะอันนี้คืออาจจะนะครับ อาจจะต้องใช้ไอเทมเพิ่มเติมเช่นไอเทมสีแดงเป็นบัตรอันนี้จากดันพอยต์แล้วก็ไอเทมสีแดงชิ้นนี้จากดันโมเกนเทนนะครับ อันนี้คืออาจจะต้องใช้เพิ่มเติมหรือไม่ก็อาจจะใช้เป็น skin นี่ไฮอันนี้ด้วยนะครับผมในการ craft หรือว่างานการขึ้น tier นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็สรุปคร่าวๆนะครับผมก็คือเซต Devourer เนี่ยมันก็เหมือนกับเซต Polar เลยครับ แต่ว่า perk ที่เราจะได้ตอนมันขึ้น tier 3เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมาใน YouTube ของต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่า ไอเซต Devourer ถ้าเราขึ้น tier 3แล้วนะครับ มันจะได้ perk ที่ชื่อว่า Devourer มานะครับ มันทำให้การตีเนี่ยเวลาศัตรูเลือดน้อยเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยตายเลยได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องตีให้เลือดหมดประมาณนี้นะอันนี้คือคร่าวๆนะครับ ยังไม่ใช่ข้อมูลที่แน่ชัด 100%นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ ฟังหูไว้หูก่อนนะครับผมแต่ว่าคือหลักๆมันก็จะประมาณนี้ก็คือเป็นการตีทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถตายได้เลยในดาบเดียว ถ้ามีโอกาสมันจะมีโอกาสติดนะครับผมไม่ใช่ติด 100%นะมันมีโอกาสติดเฉยๆนะครับผม โอเคนะครับผมตามนี้สำหรับเซต Devourer นะครับผมก็คร่าวๆแล้วกันก็คือ หลังจาก craft อาวุธมาแล้วนะครับผมก็ไปตีมอนตีอะไรตาม map ให้ครบ 10,000 นะตาม requirement ขึ้นขั้น 1 แล้วก็ในขั้นต่อๆไปนะครับผมจะต้องใช้บัตรเหมือนเดิมนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าใช้จำนวนเยอะมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าอิงจาก เซต polar ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือหลังจากขั้น 1หลังจากขั้น 0 มาขั้น 1 เนี่ย essence เนี่ยมันจะ reset นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าของ Devourer เนี่ย reset หรือเปล่านะครับผมแต่ผมคาดเดาจาก ความน่าจะเป็นก็คือมันรีนะครับผมก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าจาก0มา1ใช้บัตร 10,000 พอ 1 ไป 2 เนี่ยก็เริ่มฟาร์มบัตรใหม่จาก 1 ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามที่ requirement มันบอกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ดู requirement ข้างบนหัวตรงนี้ดีๆว่ามันต้องการเท่าไหร่ต้องการอะไรบ้างนะครับผมโอเคตามนี้นะครับผมถ้าผมพูดตัวไหนตกหล่นต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนพูดเร็วแล้วก็พูดตุกๆตักๆมาตั้งแต่ไรแล้วจะพยายามพูดได้ดีขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีตรงไหนตกหล่นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ติชมได้นะครับผมถ้าได้ข้อมูลก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง 80% นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง gaz0k นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ